สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ รถกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับพี่น้อง 420,000ต่อรองได้ครับ พี่น้อง 420,000ต่อรองได้ 420,000ต่อรองได้ครับ FM 1M ครับ เครื่อง EM 100 EM 100สองเพลาครับ เกียร์อีตัน มื้อนี้ครับ ตัวแรงเขากับลงของอยู่พี่น้อง ขายด่วนขายด่วนพี่น้อง ขายรถสนามกำมาเซลเลย จาก520,000เหลือ420,000ครับ ลดลงเลย100,000 บาท ตัดสดต่อรองได้อีกนิดหน่อยครับ ตอนนี้กำลังลงของอยู่ ลงของตัวแรงเขาอยู่ครับ โชเฟอร์มือสมัง <laughs> ด่วนๆด่วนๆพี่น้องดำดำพิกัดอยู่อำเภอภูเขียวครับ จังหวัดชัยภูมิบ่อธิบายอย่างไรครับ มาเมืองหนางานครับถือใจซื้อเลยครับบ่ว่าไม่นี่ครับ420,000พี่น้อง420,000ดำครับดำผู้ใดอยากเอาไปเรียนร้อยนี่รับรองคุ้มค่าครับ คุ้มค่า โทรครับพี่น้อง 0922642483 ครับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับพี่น้อง ฝากติดตามน้ำเด้อบ่อธิบายอย่างไรครับเขาบ่เป็นเต้นครับรถบ้านรถบ้านรถบ้านของแท้ครับขออภัยด้วยครับขันหารีวิวบ่ชัดเจนเท่าไหร่ก็คือขายครับอยากขาย420,000 420,000สภาพประมาณนี้แหละครับมาเบิ่งตัวจริงเลยพี่น้อง มาทดลองขับได้ครับบ่แพงครับ มาทดลองขับได้เลยภายในก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องมีขาดตะเบาะเกียร์ขายขายขาย 0922642483 ครับ เหลือ 420,000 บาทครับจากราคา520,000ครับ เหลือ 420,000 บาทด่วนๆด่วนๆผู้ใดหารถแลนอ้อยครับ 420,000ครับฝากพี่น้องไว้น้ำเด้อเป็นชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามได้ครับผมแนะนำอยากให้มาเมืองรถอยู่หน้างานครับ มันจังค่อยสิรู้เรื่องครับว่าถึงสเปคซ้ำใดครับเมืองจากในรูปกับว่าเท่าไหร่ครับพี่น้องเมืองจากในรูปมันก็งามแน่บ่งามแน่ก็ธรรมดาครับอยากให้เมืองตัวจริงครับมาทดลองขับครับ420,000 420,000ครับขายขายขายด่วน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 0922642483 ครับฝากไว้น้ำในเด้อพี่น้องหวานเจี๊ยบครับ สวัสดีครับ